สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กล้วยคลองหอยโข่งจากสหภาพลูกทุ่งค่ะ
เริ่มจากชื่อเลยฮะทำไมชื่อแปลกกัน
<laughs> ชื่อทำไมถึงแปลกใช่ไหมคะชื่อกล้วยนี้เป็นชื่อเดิมๆอยู่แล้วค่ะ แต่นามสกุลคลองหอยโข่งเนี่ยอาจารย์วสุห้าวหารเป็นคนตั้งให้นะคะเพราะเดิมๆเป็นคนอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะ ก็เลยเป็นชื่อกล้วยคลองหอยโข่งค่ะ
ก่อนมาทำงานเพลงทำอะไรมาก่อนครับ
หนูก่อนหน้านี้เล่นละครกับทางช่อง3ค่ะ ก็คือมีเล่นละครบ้าง แล้วก็ ที่ได้มาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยที่ได้มาทำเป็นอัลบั้มก็คือหนูมา casting ค่ะ casting แล้วก็ก่อนหน้านี้หนูก็มีพื้นฐานสมัยเด็กๆ คือร้องตามงานวัดบ้างเป็นแดนเซอร์บ้างประมาณนี้ค่ะ ก็เลยพอจะมีประสบการณ์ทางด้านร้องเพลงและฝันที่จะร้องเพลง แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วค่ะ
ปรากฏว่าเพลงแรกซิงเกิลแรกชื่อแรงมากเลยรู้สึกไงกับชื่อ
<laughs> ซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าผัวทิ้งนะคะ เพลงชื่อเหมือนจะแรงค่ะ แต่ว่าถ้าได้ฟังเนื้อหาแล้วก็ จะเป็นเนื้อหาน่ารักน่ารักนะคะ คือเป็นการเล่าถึง คนที่ผิดหวังในเรื่องความรัก แต่จะเล่าในสไตล์ของกล้วยก็คือช้ำรักด้วยก็จริงแต่ว่าเราจะดูให้มันดูขี้เล่นให้มันดูสนุกสนาน ใครที่ยังไม่เคยฟังต้องลองฟังนะคะ รับรองชอบแน่นอนค่ะ
ในกระแสตอบรับแป๊บเดียวคนฟังเยอะเลย
ต้องขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกกระแสตอบรับนะคะ เรียกว่า เป็นการตอบรับที่เกินคาดมากๆ เพราะอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต เราเป็นนักร้องเนี่ยมันก็ถือว่าเกินฝันเราแล้ว เราได้ทำตามฝัน แต่สิ่งที่ตอบรับมาเราได้เกินฝันเหมือนถูกลอตเตอรี่ถูกโชคชั้นที่2ก็เลย ต้องขอขอบคุณอาจารย์ วสุห้าวหารขอบคุณทุกๆคนพี่พีดีเจทุกสื่อเลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนหนูเพราะถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้ เพลงหนูก็จะไม่ได้เปิดออกอากาศแล้ว ผู้ชมทุกๆท่านก็จะไม่รู้จักเพลงหนูต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ ผัวทิ้งยังสนุกขนาดนี้เลย